เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาสอนทำพายบลูเบอร์รี่นะคะ หรือว่าพายบลูเบอร์รี่ชีสเค้กหรือว่าพายสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมที่หนึ่งก็คือแครกเกอร์ค่ะ นี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกแครกเกอร์ที่แบบเป็นรูปพวก A B C อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะอร่อยกว่า แต่ถ้าแบบหาซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นแครกเกอร์ธรรมดา แบบไม่ต้องมีผสมอะไรเลยนะคะ เป็นขนมปังค่ะ ส่วนผสมที่สองก็คือนมข้นค่ะ นมข้นตาหมี แล้วก็มีเนย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเนยเนี่ยมีสองแบบนะคะ เลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้แบบไหน แต่ถ้าเอ่อในการใช้ครั้งนี้เนี่ยเอ่อแนะนำว่าให้ใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ไม่ต้องเนยขาวเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้าหาเนยเค็มไม่ได้ก็ใช้เนยขาวแทนไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็ให้แนะนำว่าใช้เนยเค็มดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรานี้ไปเก็บ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ เหมือนแบบเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ที่เขาเอาไว้ทำหน้าพายนะคะ นอกจากสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยก็ยังมีแบบเป็นบลูเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีครีมชีสค่ะ